โอ้โหไอ้เหี้ยยิงไม่โดนไอ้สัส
ว้าวว้าวว้าว
สวัสดีทุกท่านนะครับผม
คุณดูเห็นเอายัง นั่นไง
อะไรนะตะ
นั่นไงมาแล้วโปรไอ้เหี้ยปิดระเบิดกูปิดระเบิดนะเว้ยแม่งโปรไอ้เหี้ยปิดระเบิดแม่งได้ระเบิดได้
ของรถโคตรถูกอ่ะ แล้วทำไมกูต้องโดนด้วยกูไม่เข้าใจ
<laughs>
ไอ้เหี้ยคนอยู่เยอะแยะไม่โดนไอ้เหี้ยอยู่กันแปดคนไม่โดนโดน
ฉันจะรู้ฉันจะรู้ไหม
เอ้าต้าเม็ดเดียวเลยโทษน้อง
กูคนเดียว
โอ้ยกระสุนพี่ใช้คุ้มว่ะต้า
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วไอ้เหี้ยแม่งพับจอเสร็จปุ๊บกลับมายิงหัวกูเม็ดเดียว
ตายไปดิเหรออย่าวัดกระบาครับผมขอร้อง
อยากวัดอะครับ
ตายไปเลยครับ
อยากวัดอะครับ
มาสิครับตตังมาสิครับตังตังมาสิครับ
มาดิครับมากลางมามา
ตังมาดิครับตัง
แต่กลาง
คนอื่นยิงผมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งขึ้นไปก่อนเอา
ตังมาสิ
แต่กลาง
ยังไม่โดน
ครับ
เยอะอะ
ยิงเลย
ตังมาเอ้าตายเฮีย
กำลังจะวิ่งขึ้นไปเลย
เดี๋ยวด้วย
เอ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนสไนกันเอ้ยมาพี่พี่ข้างบนข้างบน
สวัสดีครับผม อ่าเดี๋ยวตานี้เดี๋ยวตานี้เดี๋ยวเราไป warz ครับผมเดี๋ยวเราไป warz นะเดี๋ยวผมจะแจ้งช่องนะครับว่า stream ช่องไหนนะครับ โอ้ยตัง
เฮ้ยพี่ตายว่ะ
ตัง อะไรตัง
ไอ้หลัง
อะไรตังมันกี้หีนี่หว่าเว้ยตังกี้หวีตังกี้หวี
เอ้ ย
ออกมาเนี่ยต่อเลือดสิบสี่ด้วยมาตังมา มายังตังมาแล้วบอกพี่ตัวเองกระพริบ
ไอ้เบลเบลอย่ายิงดิเบล
เอาให้โดนไอชี้ยิงนะเว้ยบอกนะเว้ยบอกก่อนนะ
อุ้ย
มาแล้วมาแล้วไหนไหน
กระจอก
ตังทีว
เอ้านี่ไงไอ้เหี้ย
ีตังทีว
อยู่ไหนวะข้างล่างอีกโอ
ี เอวอยู่ข้างบนดู stream ได้ดู stream
้ ข้างบนข้างบนเหรอ
บ้าอะไรข้างบน
ได้ ดู stream ได้ดู stream ดู stream ได้ดู stream ได้
เฮ้ยหลบไว้หนุ่ม
เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย
มันมา ตามมาเห็นไหมพี่
ไอ้
เออ
ขอโทษไอ้ปัดเอาหน่อยเว้ย
กระสุนหมด
โอ้โหไม่ตาย
เอาไปทำอะไรวะ
มาเด้เลือดสิบสี่ต่อให้ด้วยมาเถอะโหล
เจ็บแล้วพี่ตา
โอเคกูตายอีกแล้ว
มามาเด้
โทรศัพท์พี่อยู่ไหนวะอยู่นี่
อะไรอะไรหัวแตกไปแน่อะไรอะไรเว้ยเอาหน่อยเว้ยเอาตายเหี้ย
อะไร
โคตรโหดเลยเย็ดแก้ไอ้สัตว์ได้กำลังมันเลยสัตว์
เย็ดเค
ตังกี้หมีโอ้ยยิงแป๊บเดียวขึ้นดิ้นบนเลย
กูนี่ออกไปโดนออกไปโดนอย่างเดียวเลยสัตว์
อุ้ย
โอ้โห
อ่าได้รอบเดียวได้รอบเดียว
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เล่นน้องสไนไหมอย่างเงี้ย อะไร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 ตังอะไรเอาหูโตวาบอ่ะ พี่โกงอ่ะ